ฮันอูหรือเนื้อวัวเกาหลีเป็นที่รู้จักถึงความอร่อยและความแพงเวอร์ที่แปลกก็คือเนื้อวัวที่เลี้ยงในเกาหลีเนี่ยราคาแพงกว่าเนื้อวัวนำเข้าซะอีก เช่น เนื้อวัวจากอเมริกาไม่ได้แพงกว่าเล็กน้อยนะคะ แพงกว่ามากๆ โดยมีหลายสาเหตุที่ทำให้เนื้อวัวเกาหลีราคาแพงถึงขนาดนี้ 1. ในเกาหลีไม่ค่อยมีทุ่งหญ้ากว้างๆเอาไว้เลี้ยงวัวแบบปล่อย ให้วัวไปหากินหญ้าเอาเอง แบบที่เราเคยเห็นในต่างจังหวัดของเมืองไทย หรือในต่างประเทศ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยวัวจะถูกเลี้ยงด้วยการให้อาหารเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายในเรื่องอาหารอย่างมาก ซึ่งในเกาหลีเนี่ยอาหารก็ราคาสูงกว่าในต่างประเทศอยู่แล้ว 2. เพิ่มจำนวนได้ยาก เพราะว่าปกติเนี่ยวัวออกลูกครั้งละ 1 ตัวต่อปี 3. คุณภาพพรีเมียม เพื่อที่จะหาจุดเด่นให้กับเนื้อวัวเกาหลี เพราะว่าจากที่เล่ามาเนี่ยค่าอาหารของเนื้อวัวเกาหลีก็สูงกว่าในต่างประเทศแล้วทำให้ราคาต้นทุนของเนื้อวัวเกาหลีสูงกว่าเนื้อวัวนำเข้าอย่างมาก เนื้อวัวเกาหลีเลยจำเป็นต้องทำให้เป็นสินค้าพรีเมียม แล้วก็คุณภาพสูงขึ้นไปอีก โดยเนื้อวัวเกาหลีเวลาเขาขายเนี่ยเขาไม่ได้ขายยกฟาร์มนะคะ แต่จะเป็นการประมูลทีละ1ตัว ฟังไม่ผิดค่ะ ประมูลค่ะ แน่นอนละค่ะว่าประมูลแต่ละครั้งราคาก็ไม่เท่ากันขึ้นกับเกรดของเนื้อวัวด้วยค่ะ ซึ่งวัวแต่ละตัวตั้งแต่เกิดเนี่ยก็จะมีหมายเลขประจำตัว คล้ายๆ กับหมายเลขบัตรประชาชนของคนเลยค่ะ นอกจากนี้ยังเก็บรายละเอียดยิบเลยค่ะ เช่น เกิดจากฟาร์มไหน ใครเป็นคนเลี้ยง เกิดวันที่เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ เพศอะไร แม่ชื่ออะไร แปรรูปเมื่อไหร่ เรียกได้ว่าเก็บละเอียดยิบจริง ๆ ซึ่งหมายเลขประจำตัวของวัวตัวนั้นจะถูกเขียนเอาไว้ตรงแพ็กเกจแม้ว่าจะถูกแบ่งขายเป็นแพ็กเกจเล็ก ๆ แล้ว ก็สามารถบอกได้ว่าวัวที่เราซื้อมาเนี่ยมาจากวัวตัวไหน เวลาเกิดปัญหาเนี่ยก็จะตามหาคนรับผิดชอบได้ ซึ่งไอรินคิดว่ามันดีมากๆ ซึ่งเนื้อวัวเกาหลีเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 6 เกรดค่ะ โดยดูจากไขมันที่แทรกอยู่ในเนื้อเป็นสำคัญ ยิ่งไขมันแทรกกระจายไปทั่วเนื้อ อย่างนี้เกรดยิ่งสูง แล้วก็ราคายิ่งแพง โดยเนื้อวัวแต่ละบริเวณเนี่ยราคาจะไม่เท่ากัน ยิ่งบริเวณไหนที่มีขนาดเล็กราคาจะยิ่งแพง โดยเนื้อวัวบริเวณที่ราคาแพงได้แก่ เนื้อสันในหรือที่เรียกว่า tenderloin ภาษาเกาหลีเรียกว่าอันชิม เนื้อสันนอกหรือเซอร์ลอยก็ราคาแพงเหมือนกันค่ะ ตอนที่อยู่ไทยเนี่ยไอรีนแทบไม่เคยทานเนื้อวัวเลยค่ะ แต่พอมาอยู่เกาหลีเนี่ยก็เลยเริ่มหัดทาน ส่วนตัวรู้สึกว่าชอบฮันอูค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีกลิ่น ทานง่ายกว่าเนื้อวัวนำเข้าที่จะมีกลิ่นหญ้าตามธรรมชาติ แต่ราคาก็แพงซะเหลือเกิน และเพื่อนๆชอบทานฮันอูเหมือนกันไหมคะ